บ้านนี้มีอาริยา
พี่นายรู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เออแบบไม่ได้นั่งเรือพายอย่างนี้เลยเนาะ
ใช
แล้วมันเหมือนแบบเรือโบราณแล้วเรือเรือฝรั่งนะที่เขาบอกเรืออะไรนะ
่ คอนโดล่าใช่ไหม
เหรอ
เออรู้สึกไหมพี่นายแอมรู้สึกว่าวันเนี้ยคนเยอะมากแต่บางที่มันไม่ที่มันแบบว่ายังรู้สึก ตื่นเต้นคือทุกอย่างสงบอะ
อืม
สังเกตแต่คนเยอะคนทำทุกอย่างทุกอย่างหลายแอคทุกสิ่งอันมาก
ก็อย่างพี่แอมบอกเลยนะว่าว่าทุกอย่างมันอยู่รวมกันเหมือนจะวุ่นวายเนาะมันเหมือนจะวุ่นวายมีทั้งแบบ มีทั้งศพทั้งคนทำมาหากินทั้งคนที่มีความเชื่อในแม่น้ำสายนี้
ๆใช่ใช
มันมี่ส่วนตัวด้วยนะทั้งๆที่เราก็อยู่บนเรือเยอะแยะมากมายเลยก็มีส่วนตัวจนทำให้พี่นายแบบสามารถกล้าที่จะแบบไป balancing ไปเต้นระบำอยู่บนหัวเรือได้มันมันเหมือนกับมันสอนให้เราเห็นว่าชีวิตเนี่ยเขาดำรงหรือดำเนินไปตามปกติธรรมชาติจริงๆมันไม่ได้แบบมา
เออเออ ใช่
มามาก้าวก่ายกันหรือมามาข้ามเขาเรียก space เข้ามาในพื้นที่ของเราเลยนะ
ใช
ก็แล้วก็มีอันหนึ่งที่ที่ที่น่าสนใจที่บอกมีโรงแรมรอความตายครับผม
่ สำหรับคนที่รู้ตัวว่าอย่างคนที่มีอันจะกินเนี่ยค่ะถ้าเขารู้ตัวว่าเขาจะต้องแบบว่าเออตายแน่ๆเขาก็จะมานอนรอเลยแล้วพอตายเสร็จปุ๊บตายก็เผาคือมันเป็นเรื่องธรรมดามากอยู่ก็เลี้ยงไปตายก็เผาแต่วันนี้ที่ได้คือเหมือนแบบรู้สึกเลยว่าไม่ว่ารอบตัวจะเป็นยังไงเงี้ยค่ะแต่วันนี้เหมือนเราได้กลับมาอยู่แอมนะแอมรู้สึกว่าแอมแบบใจแอมรู้สึกว่าเออเออแอมแบบกลับมามองใจตัวเองมากขึ้นแบบเริ่มแบบ
อืม
สงบขึ้นนิดนึง
อืมเป็นเป็นแม่น้ำสายมหัศจรรย์จริงๆ
เออ ใช
เป็นแม่น้ำที่มีเขาเรียกว่ามีความเชื่อนะและเป็นแม่น้ำแห่งพลังจริง
่
ข้างข้างข้างหลังที่เขาบอกศพนั่นคือตึกรอรอความตายแล้วหรือเปล่าครับผม
ใช่ ใช่
มันกำลังแฝงอะไรอยู่อยู่ในสายน้ำนี่ไหมครับ
โอ้จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาตินะคนเราถ้าเขา คิด เขารู้เขาใคร่ครวญแล้วว่าเขาจะต้องตายเขาเกิดแล้วเขาจะต้องตายเนี่ยคนที่มารอเนี่ยมาด้วยใจเบิกบานนะทุกคนรู้ตัวว่า
รู้ตัว
เอาเป็นแบบนั้นเลยเหรอ
จะตายเป็นแบบ
ขึ้นสวรรค์
ครับผม
นั้นเลยยิ้ม
ไงจะได้ลงแม่น้ำด้วย
ทุกวันนี้ก็ยังใช้ตึกนั้นอยู่เหรอครับ
สบาย ยังมีอยู่บ้างยังมีอยู่บ้างคือตรงตรงที่บริเวณตรงนั้นเนี่ยเป็นพระราชวังก็มีไว้แปลพระราชฐานใช่ไหมคะของกษัตริย์มาจากหลายแคว้นด้วยกันคือพอเราเข้าถึงว่าชีวิตของเราเกิดมาแล้วก็ต้องตายเนี่ยเราก็ยินดีและพร้อม
อืม
เมื่อก่อนบ้านเราก็มีนะคะเรียกว่าพิธีปลงศพ
อืม
ปลงศพนี่คือเห็นศพแล้วก็ปลงปลงให้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นความจริงในชีวิต
อืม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 
นะคะ แล้วก็ให้เห็นเห็นเลยกองเห็นไหมคะกองฟืน
ครับผม
เยอะมากเลยแล้ว เห็นเห็นกันเลยว่า
สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วคนตายเห็นไหมคะ
เห็น
ไม่รู้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยก็ เหมือนฟืนก้อนหนึ่งเท่านั้นเอง
เอ๊ะแต่เมื่อเช้าผมสังเกตไม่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 ทราบเราเห็นหนึ่งศพหรือเปล่าเนาะเห็นเห็นแค่มือเขาขดตัวอยู่
ค่ะ อืม อ๋อ
เพราะจริงๆปกติศพจะจะต้องตัวตรงหรือว่าหรือว่าแล้วแต่สภาพอะไรครับผมมันไม่ใช่ว่าเวลาก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจปุ๊บ
อืม ค่ะ
เขาพยายามทำให้ขดเหมือนอยู่ในมวลที่น้อยที่สุด
คือตรงนี้เนี่ยถ้าเราเรามอง ถึงแก่นความลึกของมันเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าคนตายแล้วจะตายตายท่าไหนก็ตามหรือจะจับเราไว้ท่าไหนก็ตามเราไม่รู้เรื่องมันก็เหมือนก้อนฟืนกองฟืน ท่อนหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมคะพอเราตายเนี่ยปกติสมมติว่าอุ้ยเราก็สวยงามอยากนอนท่าที่ดีแต่เราไม่รู้หรอกพอเราตายแล้วหมดร่างไร้วิญญาณแล้วเขาก็จับเราทำอะไรก็ได้จะลากยังไงก็ได้จะโยนก็ได้จะจับเราขดก็ได้จะจับเรานอนหงายนอนคว่ำได้หมด
อ่า ผมสังเกตดูเขาเขาไม่ได้เก็บศพไว้เลยใช่ไหมพอพอพอเสียชีวิตปุ้งเขาก็เอามาเพื่อ่เผาเลยใช่ไหมครับผมเพราะศพจะไม่เน่าเลย
ค่ะ ใช มาเผาเลย ค่ะแล้ววิธีเผาของเขานะคะเขาไม่ได้เผาให้มอดไหม้เป็นจุนนะเขาเผาให้กำลังกิมกรีทำกำลัง
อ่าใช่ใช่แล้วก็ให้ลงแล้วก็ลงน้ำใช่ไหมคะ
กำลังเหมาะเหมาะ <laughs> ใช่
จริงไหมครับผมแล้วก็แล้วก็แล้วก็ส่งลงน้ำไป
จริง
ใช
เลย
ใช่เพ่ราะเขาคิดว่าเราเนี่ย กินบรรดาสรรพสัตว์มานักต่อนักแล้ว ตายแล้วก็ให้สรรพสัตว์กินเราบ้าง
ให้ทำทำบุญนิดนึงอ่า
นะได้มีประโยชน์บ้าง
อันนี้เห็นค่ะใช่
ค่ะ
เรื่องเล่าจากการจาริกของเหล่าพุทธสาวิกา แม้นวันนี้จะกลายเป็นอดีตไปแล้ว แต่เรื่องราวยังไม่จบสิ้น โปรดติดตามในครั้งต่อไป ธรรมสวัสดีค่ะ
บ้านนี้มีอริยา สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นแรกที่ตัวเรา